ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับที่ต้องบอกเลยว่ากำแพงมาแล้วครับไทยของเราอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยปิดกั้นตัดขาดพร้อมกับตะเพิดพ้นแผ่นดินและก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานครับที่ฮุนเซนหนึ่งกับงานเข้ากันเลยทีเดียวเพราะว่าทะลักเข้าไทยอย่างต่อเนื่องเรียกว่าอดอยากไส้แห้งล้นชายแดนกันเลยทีเดียวโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับมาเริ่มจากอัปเดตล่าสุดกันก่อนนะครับที่ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวไทยของเราเหลือเกินล่าสุดนั้นครับสมช.มีไฟเขียวออกมาแล้วกับการสร้างรั้วชายแดนพร้อมกับจะผลักดันชาวบ้านเขมรพ้นหนองจานสถานการณ์ล่าสุดพื้นที่บ้านหนองจานกันก่อนก็ถือว่าบรรยากาศทั้งหนองจานเอ่ยและก็หนองยาแก้วเอ่ยพบว่าสถานการณ์ทั่วไปยังคงสงบสุขอยู่ในตอนนี้นะครับไม่มีเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นเลยขณะเดียวกันครับกองกำลังบูรพาของไทยเราเองก็มีการส่งกำลังเนี่ยขึ้นบินตรวจการทางอากาศตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเพื่อเฝ้าระวังและก็ติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดครับโดยเฉพาะจุดเต็นท์เพิงพักพิงสีฟ้าเนี่ยซึ่งเป็นตำแหน่งหลักของฝ่ายกัมพูชาเลยก็ยังคงพบว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารกัมพูชานั้นประจำการอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับโดยก็มีการสังเกตว่ามีการสอดส่องตรวจการมาทางฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องรวมถึงใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพพื้นที่แนวชายแดนเป็นระยะด้วยนะครับถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามความเข้มงวดของฝ่ายกัมพูชาในช่วงนี้เหมือนกันส่วนการรวมตัวของมวลชนเขมรเองครับที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาเคลื่อนไหวหรือยืนรวมกลุ่มตามแนวรั้วชายแดนเนี่ยก็พบว่าวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพระสงฆ์นะครับที่มีความเคลื่อนไหวออกมาส่วนชาวบ้านเด็กคนชาราคนแก่เนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่แต่จะเป็นพระสงฆ์มากกว่าซึ่งจะพบกันทั้ง2จุดเลยนะครับทั้งบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วรายงานยังมีการอัปเดตออกมาครับชาวบ้านกัมพูชาก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติอยู่เพราะว่าไม่มีม็อบจัดตั้งขึ้นมาถ้าเกิดในเทียบจำนวนเนี่ยก็ถือว่าน้อยมากๆกับสถานการณ์ก่อนหน้านี้ซึ่งทางฝั่งของกองกำลังบูรพาเองครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเหมือนกันว่าการบินตรวจทางอากาศนั้นถือว่าไม่พบความผิดปกติเลยนะครับสถานการณ์โดยรวมโดยรอบเนี่ยก็ยังคงสงบเรียบร้อยและก็มีการเตรียมความพร้อมอย่างรัดกุมสำหรับไทยเราส่วนการสร้างรั้วชายแดนครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ไฟเขียวอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยซึ่งที่ประชุมสมช.ครับเห็นชอบหลักการในการสร้างรั้วตามแนวเขตชายแดนไทยกัมพูชาแล้วแต่ว่ารูปแบบการสร้างนั้นถือว่ายังไม่ชัดเจนแต่ละพื้นที่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าแบบไหนขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่และก็ความสะดวกของประชาชนในพื้นที่เองซึ่งก็ยกบทบาทพิกัดให้กับกองบัญชาการกองทัพไทยของเราจะเป็นผู้กำหนดจุดที่เราต้องการสร้างนะครับส่วนงบประมาณเนี่ยก็ให้เป็นสมช.เป็นผู้ชี้แจงโดยทางฝั่งกองทัพเองก็เล็งสร้างรั้วชายแดนกัมพูชานั้นในพื้นที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายอันดับแรกก่อนและก็ย้ำว่าต้องเป็นพื้นที่ของไทยที่ชัดเจนแล้วเท่านั้นที่เราจะมีการสร้างรั้วซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีและก็เป็นความก้าวหน้าอย่างมากนะครับที่เราอนุมัตินำร่องในทันทีเลยส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่มีการชี้แจงออกมาครับก็คือการผลักดันชาวกัมพูชาบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วซึ่งเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนว่าไทยเราก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถูกต้องนะครับแต่ก็คำนึงถึงหลักมนุษยธรรมและก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นด้วยซึ่งก็จะมีการหารือร่วมกับผู้ว่าสระแก้วกระทรวงมหาดไทย เพื่อเลือกใช้กฎหมายอย่างเช่นกฎอัยการศึกกฎหมายป่าไม้หรือว่ากฎหมายตรวจคนเข้าเมืองแล้วนายกของไทยเราก็มีการย้ำเหมือนกันนะครับว่าเขมรเนี่ยจัดมวลชนเผชิญหน้าไม่ใช่กองทัพไม่ใช่กองกำลังแต่ว่าเป็นชาวบ้านเป็นเด็กเป็นคนแก่เป็นพระสงฆ์ซึ่งแน่นอนแหละเราก็ใช้ความรุนแรงไม่ได้อยู่แล้วซึ่งการผลักดันนั้นมีแนวโน้มที่จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ยังไม่มีไทม์ไลน์ที่แน่นอนอีกประเด็นหนึ่งครับก็คือมิติการเจรจาระหว่างไทยกับเขมรนั้นตอนนี้ก็ยังยึดกรอบ GBC อยู่และไทยเราเองก็ยืนยันเงื่อนไขเดิมเขมรก็ต้องถอนอาวุธหนักก่อนที่จะเจรจาใดๆซึ่งเราก็จะมีการเสริมมาตรการกดดันเขมรนะครับก็ทั้งเรื่องของการปิดด่านหากว่าเขมรยังไม่อพยพออกยังไม่ตอบสนองและก็ไม่เก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นฝั่งไทยเราก็ยืนยันนะครับมีความพร้อมของกองทัพและก็จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ในการปกป้องดินแดนไทยของเรานี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดในเรื่องของการสร้างรั้วชายแดนไทยของเรานะครับกับพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแน่นอนว่าพื้นที่ภาคหนึ่งเราต้องเน้นเป็นพิเศษมีหลายเคสมีหลายกรณีมากเกี่ยวกับการหลบหนีเข้ามาประเทศไทยเราโดยเฉพาะในพื้นที่บ้านหนองจานครับซึ่งกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้ทะลักเข้ามาเนี่ยประมาณ50คนได้นะครับแล้ววันนี้อัปเดตล่าสุดจากฝ่ายความมั่นคงกองกำลังบูรพาครับกลายเป็นว่าเขมรลอบเข้าไทยอย่างต่อเนื่องเลยก็มีการจับได้เกือบ60คนแล้วมีการสารภาพด้วยครับว่าอยู่เขมรนั้นหางานยากลำบากมากๆโดยก็เป็นเวลาช่วงเช้าตรู่เลยครับ 4:30 น.ของวันที่2ตุลาคมนี้ทางกองกำลังบูรพาเองก็ได้ร่วมกันจับกุมต่างด้าวชาวเขมรครับที่ลักลอบข้ามแดนเข้ามายังประเทศไทยเราฝั่งตรงข้ามบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วโดยใช้ป่าอ้อยเนี่ยเดินเข้ามาในลักษณะกองทัพมดแต่ก็ลืมไปเลยครับว่าเจ้าหน้าที่ของไทยเรามีการใช้โดรนตรวจจับความร้อนซึ่งก็เห็นหมดเลยว่าเขมรเดินไปไหนบ้างเขมรมีกี่คนและก็มีการจับได้ทั้งหมดนั้น57คนครับรวมทั้งคนไทยและก็คนเขมรนะโดยจับชายไทย2คนครับระหว่างจุดตรวจ 35-36 ที่บ้านนนหมักมุ่นหลังจากนั้นเวลา 7 นาฬิกาครับจับกุมชายไทยอีก5คนจับกุมหญิงไทยอีก6คนระหว่างจุดตรวจที่ 40-41 ที่บ้านหนองจานต่อมาในเวลา 7:40 ครับก็สามารถจับกุมชาวกัมพูชา26 คนครับและก็หญิงอีก16คนซึ่งก็ยังมีเด็กอีกจำนวน2คนโดยจำนวนนี้มีคนไทยรวมอยู่ด้วยถึง13คนกัมพูชา44คนรวมทั้งหมดแล้ว57คนที่ลักลอบเข้ามาดินแดนไทยเราแต่ว่าคนไทยเนี่ยก็มีการนำพาด้วยพอเจ้าหน้าที่สอบถามปั๊บส่วนใหญ่ก็บอกว่าเดินทางกลับประเทศไปแล้วเนี่ยรายได้มันไม่พอใช้นะครับก็พยายามหาหนทางแต่ว่าไม่สามารถหางานได้เพราะมีคนกัมพูชาเนี่ยต้องการทำงานเยอะมากแต่สุดท้ายกลายเป็นไทยเราจับได้ซะก่อนก็ดำเนินคดีตามกฎหมายและก็ผลักดันออกนอกประเทศต่อไปโอ้โหตอนนี้ถ้าเกิดเรารับมาไม่ไหวเลยนะครับคือน่าจะเป็นพันคนได้นะที่ ลักลอบข้ามแดนตลอดในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานี่แหละครับเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเลยที่เราจะต้องสร้างรั้วเอาไว้ให้ได้แล้วที่สำคัญเนี่ยเขมรลักลอบเข้ามาในเขตแดนใกล้ๆมากนะครับบ้านหนองจานย้ำอีกครั้งว่าบ้านหนองจานนะที่เรายังมีการลาดตระเวนมีความตึงเครียดอยู่เขมรก็ยังไม่ยอมแล้วอีกเรื่องนึงที่พีคไม่แพ้กันครับก็คือล่าสุดเขมรดิ้นเฮือกสุดท้ายหลังจากได้เห็นข่าวจากไทยเราครับว่าเรามีการอนุญาตให้ผู้ลี้ภัยชาวเมียนมามาทำงานในประเทศไทยได้ซึ่งเรื่องนี้มันส่งผลโดยตรงต่อเขมรนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยกระอักแบบไปไหนไม่เป็นเลยเพราะเป็นการส่งสัญญาณถึงกัมพูชาว่าประเทศไทยจะไม่ขาดแคลนแรงงานหากว่าไม่มีแรงงานชาวเขมรซึ่งตอนนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีไทยเราก็มีการอนุญาตให้ผู้ลี้ภัยเมียนมาครับออกจากค่ายและทำงานเป็นกรรมกรได้นานถึง1ปีโดยเรื่องนี้ก็ทำให้เขมรเองหัวร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเลยครับบอกว่าเศรษฐกิจส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผลมาจากแรงงานของเขมรและก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยครับบอกว่าให้เลิกไปไทยเถอะเลิกสั่งของจากไทยแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับอิทธิพลไทยเราเนี่ยมันแผ่กระจายไปถึงเขมรหมดแล้วนะครับการที่จะไปยกเลิกอะไรง่ายๆเนี่ยต้องใช้เวลานานหลายปีเลยนะและผมเชื่อว่าเขมรยังไงก็ต้องใช้ของไทยนะครับแม้กระทั่งทหารในแนวหน้าเนี่ยมาม่าปลากระป๋องก็ยังเป็นของไทยเราอยู่เอาล่ะมาตามต่อปิดท้ายกันอีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ต้องพูดไม่พูดไม่ได้เพราะฮุนเซนจนตรอกอีกแล้วครับเนื่องจากสหรัฐยังจัดอันดับให้อยู่ tier 3สมคบคิดค้ามนุษย์แถมขัดขวางการสืบสวนที่ตั้งศูนย์สแกมเมอร์ถึงกับฮุนมาเน็ตนั้นยอมรับว่าจะปราบให้โดยทันทีตอนนี้สหรัฐก็เริ่มเอาจริงเอาจังกับแก๊งสแกมเมอร์ของเขมรแล้วซึ่งเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสหรัฐอเมริกานั้นกล่าวหาเขมรรวมถึงรัฐบาลของฮุนมาเน็ตว่าไม่ใช่แค่ล้มเหลวในการจัดการค้ามนุษย์แต่ว่ายังมีการสมคบคิดอย่างเป็นระบบเปิดทางอาชญากรรมดังกล่าวโดยที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐครับยังคงจัดให้กัมพูชาอยู่ใน tier 3กลุ่มประเทศที่ประสบปัญหาการค้ามนุษย์ต่ำที่สุดในโลกและก็ยังมีรายงานอ้างเหมือนกันนะครับว่าเจ้าหน้าที่กัมพูชานั้นขัดขวางการสืบสวนที่ตั้งศูนย์สแกมเมอร์ซึ่งเทียบเท่ากับการให้ความคุ้มครองปฏิบัติการของศูนย์เหล่านั้นแล้วสหรัฐเนี่ยก็มีมาตรการคว่ำบาตรด้วยนะครับหลังจากพบว่าหลายธุรกิจเลยที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงทางออนไลน์ซึ่งเป็นสมาชิกของฮุนเซนที่อยู่ร่วมการเมืองเดียวกันกลุ่มการเมืองกลุ่มก้อนเดียวกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งเหมือนกันนะครับที่ฮุนเซนจนตรอกเลยตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าฮุนเซนคิดผิดมากๆที่มาเปิดเกมกับไทยเราเพราะหลายเรื่องราวเนี่ยถูกขุดมาเยอะมากทั้งเรื่องของสแกมเมอร์ที่ไม่ใช่เป็นแค่เราที่บีบนะครับแต่ว่าสหรัฐก็บีบจีนก็บีบเอาง่ายๆถูกคว่ำบาตรไปแล้วรอบนึงแล้วรอบนี้เนี่ยถูกจัดอันดับให้ต่ำสุดกับปัญหาการค้ามนุษย์ด้วยกลายเป็นไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเลยต่อเวทีโลกสำหรับฮุนเซนนะครับนอกจากว่าเรียกคะแนนสงสารอย่างเดียวเอาเด็กเอาคนแก่เอาสตรีเอาพระสงฆ์ลงมาเป็นแนวหน้าเพื่อที่จะกดดันไทยและก็ให้โลกประนามสุดท้ายเนี่ยชาวโลกเขาไม่ประนามไทยครับแล้วเราเองทำตามหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์ทุกอย่างก็เลยทำให้ตอนนี้ฮุนเซนดูเหมือนจะอ่อนแรงไปเยอะนะครับโดยเฉพาะหนองจานเนี่ยไม่มีมวลชนจัดตั้งนะและก็ ไม่ได้มีความตึงเครียดเลยแต่ว่าสิ่งที่เราต้องจับตามองเลยก็คือวันที่10ตุลาคมนี้ครับมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วจะมีมาตรการเข้มข้นอย่างไรบ้างกับฝั่งของเขมรก็รอชมรอติดตามกันได้นะครับส่วนในคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย